ก็นะคะเพื่อน ก็มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ติดตามมายามานานแล้วก็ไม่เคยทิ้งมายาไปไหนเลยนะมายาก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้มายาตั้งแต่มายาเริ่มทำช่องเลยนะแบบว่าน่ารักมากนะคะ แฟนคลับหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่เคยทิ้งมายาไปไหนเลย เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยค่ะเพื่อน ก็นะคะ มายาเนี่ยอยากทำคลิปบ่อยๆนะเพื่อนอยากทำบ่อยๆเลยนะ แต่ว่าหนึ่ง เนื่องจากว่าเวลาแล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเพื่อนมายาเนี่ยคือไม่เคย ที่จะเล่าเรื่องนี้นะเพราะปกติสุขภาพ ที่มายาเป็นป่วยเนี่ยมายาจะบอกเนาะแต่อันนี้คือหนึ่งไม่อยากให้ แฟนคลับนะคะที่เขา หวังดีกับเราแล้วก็ติดตามเรามานานเนาะ แล้วก็แฟนคลับบางท่านเขาก็รักเราอะไรเงี้ยเนาะไม่อยากให้เขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็นะ ล่าสุดเลยเนี่ยล่าสุดเลยมายาก็ มีอาการป่วยนั่นเพื่อนอาการป่วยก็คือเราก็ตรวจ หาสาเหตุเนาะ มา ที่เมืองไทยแต่ว่าก็คือตรวจไม่เจอนะว่าเราเป็นอะไรอาการก็คือมันมีอาการเหนื่อยหมดแรงนะคะ เจ็บแน่นหัวใจนะเพื่อน ไปตรวจเลือด ตรวจ คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ หมอก็ตรวจ นะคะเหมือนแบบตรวจทั่วๆไปที่โรงพยาบาลเข้าฉุกเฉิน2 รอบนะเขาก็ตรวจ ไม่เจออะไรเขาบอกว่าปกติดีนะ หัวใจตรวจคลื่นไฟฟ้าแล้วผลออกมาก็คือปกติดีไม่มีอะไรเนาะ แต่อาการป่วยที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้หายไปมันก็ยังเป็นนะ จนนะคะ ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดก็คือตอนที่มายากลับไปแคนาดาเมื่อครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ ก็คือ ยังไงอะ เราก็มีอาการนะ เจ็บหน้าอกขึ้นมาอีก ก็เลยไปหาหมอนะเพื่อนไปหาหมอ แล้วก็เล่าให้หมอฟัง หมอก็บอกว่าร่างกายเราเนี่ยมันแข็งแรงปกติดีนะตรวจฟังหัวใจนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนเขาก็ เห็นว่าเราเนี่ย เป็นห่วง จุดนี้บ้างนะคะ ว่าเราจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หมอก็บอกว่าเราอายุยังน้อยไม่น่าจะมีโรคหัวใจเนาะ <laughs> ไม่น่าจะมีโรคหัวใจ แต่ว่าหมอก็นะ พานะไม่ใช่พาคือส่งตัวไปตรวจอย่างละเอียดเลย ส่งตรวจอย่างละเอียดนะเพราะเราบอกหมอว่า เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจมาแล้วมัน ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเราเป็นอะไรเนาะเพราะมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเนาะไอ้ ตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าเนี่ย แล้วบางครั้งการฟังเสียงหัวใจเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร นะคะถ้าเกิดว่าโรคที่เราเป็นนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในภาวะที่ว่า สุดๆแล้วอ่ะมันจะไม่รู้เลยนะ ก็ ปรากฏว่าส่งตัวไปตรวจผลออกมาก็คือ มายาเนี่ย ลิ้นหัวใจพิการแล้วก็มีภาวะหัวใจรั่ว โอเค <laughs> โอเค ตอนที่หมอบอกผลมาถามว่าตกใจไหมตอนนั้น ไม่ตกใจนะเพื่อนเราก็แค่ นิ่งไปพักหนึ่งแล้วก็ถามหมอว่า แล้วเราจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปหมอบอกว่าไม่ต้องตกใจนะก็คือ มันยังไม่ได้ถึงแบบว่า ขั้นสุดๆนะตอนนี้เราก็ยังสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปแต่กิจกรรม งานบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เราเคยทำอาหารที่เราเคยกิน เราก็ต้องงดต้องเลิกนะคะกิจกรรมบางอย่างที่เราเคยทำ ที่ว่ามันออกแรงมากและมันทำให้เราเหนื่อยนะคะเราก็ต้อง แบบว่าไง ทำให้มันน้อยลงนะคะเพื่อนเพราะหนึ่งหัวใจเรามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน นะคะ ก็เลย จุดเนี้ย ที่เราก็คือหมอบอกว่าเราป่วยเป็นโรคแบบนี้ มายาไม่ได้แบบตกใจแต่ตกใจตรงที่ว่า <laughs> นะคะเราจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำค่ะเพื่อนนะเพราะว่าเราวาดฝันไว้ว่าชีวิต ปกเกษียณของเราสามีกับนะคะกับมายาเนี่ยย้ายมาอยู่เมืองไทย วางแผนกันไว้ว่า อยากจะทำนั่นทำนี่ในสวนนะคะ พอ ถึงเวลาแล้วคือเราไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เรา อยากจะทำได้นะคะเพื่อน เพราะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราไม่มีทางจะรู้เลยนะคะว่ามันจะเกิดขึ้น ตอนไหนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคือ ตรวจสุขภาพบ่อยๆนะมายาตรวจกับสุขภาพ ทุกปีนะเพื่อน <laughs> แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเจอว่ามายาป่วยเป็นอะไรเพราะว่ามันไม่มีอาการไงเพื่อนมันไม่ได้มีอาการเนาะเราก็ยังแข็งแรงเพราะหนึ่ง ตอนเด็กเราอาจจะมีอาการก็ได้นะเพราะว่า ตอนเด็กมายาป่วยบ่อยป่วยบ่อยมากๆจน พ่อแม่มายาต้องทำพิธียกให้เป็นลูกคนอื่นนะ เพื่อจะเหมือนกับแก้เคล็ดอาหารเพื่อนเพราะว่าเลี้ยงยากเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ตัวเขียวเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยเนาะอาการตัวเขียวของเด็กก็คือมันเป็นอาการภาวะที่ว่าเด็กมันมีปัญหานะ ก็คือแม่บอกเลี้ยงยากมากเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกเดี๋ยวก็ตัวเขียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปทำพิธี ให้เป็นลูกคนอื่นเขาบอกเลี้ยงกว่าจะโตตัวก็เล็กๆจ่อยๆไม่ค่อยโตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มายาก็ยังมีชีวิตรอดมาได้นะจนปัจจุบัน และทีนี้ มายาก็ถามหมอทำไมมันถึงเพิ่งจะมาแสดงอาการหมอบอกมันก็เป็นปกตินะเพราะเด็กบางคนเนี่ยคือ เราสามารถรอดชีวิตมาได้เพราะหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนะอาจจะไม่ได้แบบว่า มีการฝากท้องหรือว่ามีการเช็คอย่างละเอียดเหมือนสมัยนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งมายาเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้ไปฝากท้องนะแล้ว แม่มายาเนี่ยตอนที่มายา ท้องเนี่ยแม่ก็ไม่รู้ว่าท้องแล้วแกป่วยเป็นไข้มาลาเรียแกก็กินยานู่นนี่นั่นนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ย เกิดมาโดยที่ว่ามีภาวะพิกลพิการ <laughs> ภาวะพิกลพิการ ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอะไรที่นะคะมายา ไม่ค่อยได้ทำคลิปบางวันมันเหนื่อยค่ะเพื่อนบางทีอาการมันมา เดี๋ยว3วันดี4เป็นไข้นะขึ้นขึ้นลงลง แบบเนี้ยค่ะบางทีเราอยากทำคลิป แต่ว่าร่างกายเรามันไม่ได้ แต่วันไหนที่ว่าอยากจะทำคลิปแต่ว่าสภาพอากาศก็ไม่พร้อมนะคะแล้วก็ร้อนบ้างอะไรบ้างนะ <laughs> มายาก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็บวกกับงานนะคะ ที่มายาจะต้องทำหลายๆอย่างเนาะเพราะตอนนี้คือ มายาเนี่ยพยายามที่จะใช้ ชีวิตนะคะอย่างที่เราอยากจะทำนะคะเพื่อน แล้ว พอ ที่หมอบอกว่า มายาป่วยนะมายาป่วย สิ่งที่มายาคิดนะ คิดเลยนะว่าเพราะมายาเคย <laughs> เป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องนี้นะ เคยดูหมอเนาะหมอทางแบบว่าเขาเรียกว่าไพ่ยิปซีใช่ไหมที่มาสามารถดูออนไลน์อะไรได้นะเมื่อตอนนั้นก็คืออายุประมาณยังไม่เจอสามีเลยยังไม่เจอสามีฝรั่งเลย ยังไม่ได้แต่งงานกับสามีเลยยังเป็นแบบว่ายังอยู่ในวัยที่ว่าวัยรุ่นนะอายุ18 19อะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็ ชอบดูอะไรพวกนี้เนาะแบบว่าไพ่ยิปซีโดยเฉพาะไพ่ยิปซีจับไพ่จับอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ ผลการทำนายทางอินเทอร์เน็ตนะมันก็ออกมานะว่ามายาเนี่ยจะเสียชีวิตด้วย โรคประจำตัวโรคหัวใจนะคะ โรคหัวใจ มายานึกถึงคำนี้เลยนะ ตอนนั้นน่ะคือตอนที่ผลออกมาจะเป็นไปได้ยังไงฉันแข็งแรงจะตายฉันแข็งแรงมากไม่ได้มีโรคอะไรเลยจะบ้าเหรอฉันจะมาป่วยเป็นโรคนี้พอโตมานะเพื่อน แล้ว นะเราป่วยเป็นโรคนี้มายานึกถึงคำทำนายไพ่ยิปซีอันนั้นเลยนะคะ ว่าเราเนี่ย จะป่วยแล้วก็จะเสียชีวิตด้วยโรคนี้ ก็คือ มายาอาจจะเสียชีวิตที่โรคนี้แต่ขออย่างเดียวคือขอให้มี ชีวิตสักร้อยกว่าปี <laughs> ขอมากไปเปล่า <laughs> ขอมากไปเปล่า ก็นะคะ หนึ่งก็คือ มายาก็อยากเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านเนาะที่ป่วย เป็นโรคแบบมายาเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเป็นแต่ เขาก็นะรักษานะคะผ่าตัดแต่ของมายานี่คือเราต้องรอมายาต้องรอให้มันถึงแบบว่า ป่วยสุดๆนะคะป่วยสุดๆตอนนี้ทำได้แค่รอแล้วก็กินยานะเพื่อนกินยาถามว่ากินยามารักษาได้ไหมยาไม่สามารถที่รักษาได้เป็นแค่ชะลอนะเพื่อนชะลอไม่ให้เกิดแคลเซียมไม่ให้หัวใจมันตีบนะคะเพราะว่ามายาเนี่ยก็คือมันหัวใจมันก็จะเริ่มตีบไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ไอ้หัวใจรั่วมันก็จะหย่อนยานไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน ก็เราก็ต้องรอให้แบบว่าเสียงหัวใจเรามันแบบว่าหายใจดังฟู่ฟู่ฟู่แบบรุนแรงเลยเนาะ แล้วก็ถึงจะได้ผ่าตัด เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแต่ถามว่า เปลี่ยนแล้วเราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติไหม ก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแต่หมอเขาก็บอกนะหมอก็ต้องพูด ยังไงอะ ตามจรรยาบรรณของหมออะนะ เขาก็พูดในสิ่งที่เขาสามารถพูดได้นะ ก็นะคะ บางคนผ่ามาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตได้ยืนยาวเหมือนคนปกติ ทั่วๆไปนะเพื่อนตรงนี้เราต้องยอมรับเอาไว้นะคะ มันก็ต้องมีปัญหานะคะเพราะว่าไอ้ของที่เขาใส่ไปอะยังไงมันก็สู้ของจริงไม่ได้นะคะเพื่อนไอ้ลิ้นหัวใจเทียมนะคะ แล้วก็วิธีการผ่าตัดอะมันก็จะมีทั้งผ่าตัดแบบเปิดหน้าอกนะ เปิดหน้าอก แล้วก็สายสวนแต่มันก็ต้องพิจารณาเป็นเคสเคสเป็นกรณีไปว่าแต่ละเคส ผ่าตัดแบบนี้แบบนี้ได้ไหมนะคะเพราะหนึ่งการผ่าตัดแต่ละอย่างเนี่ยมันก็คือไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะคะเพื่อน บางอย่างก็ อยู่ทนบางอย่างก็อยู่ไม่ทนมันมีอายุการใช้งานของมันนะเพื่อนมันก็มีหัวใจเทียมหัวใจหมูอะไรพวกนี้นะที่เราจะ ลิ้นหมายถึงลิ้นหัวใจนะแต่ ในกรณีของมายาเนี่ย เรามีปัญหา ถึง3ห้องนะคะเพื่อน มายาลิ้นหัวใจรั่ว2ห้องแล้วก็หัวใจพิการ1ห้องแต่หมอไม่ได้ห่วงไอ้ห้องที่ว่ามันรั่ว แต่หมอห่วงห้องที่ว่ามันพิการเพราะมันเป็นห้องที่สำคัญนะคะที่สำคัญ แล้วก็ เป็นห้องที่ว่าเชื่อมต่อกับ จุดที่ว่าเอาออกซิเจนเอาเลือดไปเลี้ยง นะคะร่างกายเราแล้วก็เชื่อมต่อกับ เส้นเลือดใหญ่นะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันโป่งมันพองมันรั่วมันอะไรเราก็ สามารถที่จะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อนะเพื่อนตัวนี้ที่หมอเขาเป็นห่วงตัวนี้มากกว่านะ ตอนนี้ก็มายาก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปนะคะก็ไม่ได้ หักโหมในการทำงานเพื่อนงานในสวนก็ทำไหวก็ทำจ้างเขา ก็จ้างนะคะเพื่อน แต่คนงานหายากค่ะเพื่อนนะเราก็มีเครื่องทุ่นแรงหลายอย่างแต่บางครั้ง ไอ้เครื่องทุ่นแรงที่เรามีเราก็ต้องจ้างคนเขามาใช้เครื่องมือที่เรามีนะเพื่อน คือว่าเขามีแรงทำให้เราแต่เขาไม่มีเครื่องมือแต่เรามีเครื่องมือให้เขาแต่เราไม่มีแรงทำในงานบางอย่างนะเพื่อนเราก็ต้องทั้งจ้างเขาด้วยทำเองด้วยนะเพื่อนอะไรที่เราพอทำได้มายาก็ทำแต่เราไม่ได้ฝืนนะคะเพื่อนไม่ได้ฝืน ก็คือผลผลิตเนี่ยบอกเลยมันไม่ได้แบบว่า เป็นไปอย่างที่เราคิดนะเพื่อนเพราะหนึ่งเราไม่มีกำลังค่ะเพื่อนไม่มีกำลังในการที่จะ ทำ นะ ไม่มีกำลัง ในที่แบบที่จะทำได้เต็มที่เต็มร้อยนะเพื่อน ด้วยอายุที่ มันก็นะคะ เลยเลข4ไปแล้วนะเลยเลข4ไปแล้ว <laughs> อายุเลยเลข4ไปแล้วแล้วสามีมายาเนี่ยก็คือแกก็นะ อายุแกก็เข้าเลข6ไปแล้วนะคะอายุ ปีนี้คือเข้า60แล้วนะ ก็คือก็แก่แล้วเนาะ <laughs> ก็แก่แล้วพละกำลังมันก็ ลดลงนะเพื่อนลดลง มายาก็ทำได้เท่าที่เราจะทำนะเพื่อที่จะไม่ให้โรคที่เราเป็นเนี่ยมันกำเริบนะคะเพราะเวลามันเป็นมันกำเริบเนี่ย มันก็นะ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะ <laughs> มีครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้เองก็คือมายาเนี่ยคือแทบเอาชีวิตไม่รอดเนาะ มันหัวใจมันเกิดภาวะที่ว่ามันแน่น แล้วมันหายใจไม่ออกค่ะเพื่อน ไปบวชนาคนะคะลูกของญาตินะคะ วนนะคะเดินรอบโบสถ์นะคะไม่ ได้ไม่ถึง2รอบค่ะเพื่อนรอบครึ่งนะเราในใจก็กะว่าเราจะต้องเดินนะ บวชนาคนะบวชนาคหลานให้ครบ3รอบเพื่อนให้ครบ3รอบแต่ปรากฏว่าไม่ถึง ได้รอบเดียวนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์อะมายาก็บอกน้องสาวแล้วไม่รู้จะเดินไหวไหม มันเจ็บหัวใจนะมันแน่นหน้าอก น้องสาวจะไหวหรือไม่ไหวก็พักก่อนไหมแต่มายาก็คือฝืนตัวเองอ่ะเพื่อนเดินแล้วอากาศวันนั้นมันร้อนมากแล้วเพื่อนมันก็ร้อนแล้วก็คนก็เยอะเนาะคนที่มาเดินบวชนาคเวียนโบสถ์อะไรกันนะ ปรากฏว่าเดินได้รอบครึ่งอาการกำเริบมายาเนี่ยคือออกจาก งานตรงนั้นเลย ออกจากงานตรงนั้นก็คือเผอิญโชคดีที่ว่าบ้านพี่ชายอยู่หลังวัดนะมายาก็เดินออกตรงหลังวัดเลย เดินออกจากหลังวัดแล้วก็ไปนอนแผ่สามสลึงเนาะแผ่สามสลึงก็คือนอนแบบว่าแน่นนะหัวใจเราเดินหายใจไม่ออกนอนร้องแบบ ก็บอกลุงเนาะว่าช่วยหน่อยหายใจไม่ออกนะหายใจไม่ออก นู่นนี่นั่น เขาก็โทรเรียกรถฉุกเฉินนะ รถฉุกเฉินน่ะที่ว่ามีอยู่ในหมู่บ้านนะปรากฏว่ารถฉุกเฉินในหมู่บ้านรถเต็มหมด <laughs> รถเต็มหมด ทีนี้ทำไงอ่ะ ด้วยความที่ว่าป้าเราเขาเหมือนกับว่าเขาเรียนวิธีปฐมพยาบาลมาอะไรแบบเนี้ย ก็นวดมือนวด อะไรเงี้ยคือเพื่อว่าไอ้หัวใจที่มันบีบตัวมันเกร็งอะไรเงี้ยให้มันคลายตัวลงอ่ะเพื่อนแล้วก็เพื่อให้แบบว่ามีออกซิเจนเข้าไปในเงี้ยให้มันผ่อนคลายมันเกิดภาวะการบีบตัวของหัวใจอะไรแบบนี้เพื่อน แกก็เอายาหม่องมาทาเท้าทาแบบว่าจุดตรงไหนที่มันเป็นลมปราณลมอะไรที่แกเคยเรียนมานะปรากฏว่าช่วยได้ค่ะเพื่อนช่วยได้ ก็เตรียมรถกันแล้วนะจะส่งโรงพยาบาลจะส่งฉุกเฉินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ทีนี้ก็คือ มายาก็คืออาการดีขึ้นเพื่อน จากอาการที่ว่าหัวใจมันบีบแน่นแบบว่าจนแบบว่าเราจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหน้าปากเขียวมาแล้วตอนนั้นอ่ะคือแบบว่า ทุกคนก็แบบไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกอะนะญาติพี่น้องมายา ทำอะไรไม่ถูก เขาก็ ช่วยกันปฐมพยาบาลเนาะโน่นนี่นั่นกว่าจะเตรียม หารถได้กว่าอะไรเงี้ยก็เธอเตรียมรถออกแล้วกำลังจะพาไปทีนี้ก็คือ ไอช่วงที่ว่าจะรอรถมานะรถฉุกเฉินอะไรเงี้ย เขาก็บีบนวดปฐมพยาบาลกันสักพักหนึ่งรถฉุกเฉินเขาก็โทรบอกว่ารถ มันติดผู้ป่วยอยู่เนาะไม่รู้จะมาทันไหมอะไรเงี้ยเพราะมันมีอยู่แค่คันเดียวไง ก็จะเอารถที่บ้านไปส่ง ทีนี้มายาอาการดีขึ้นก็เลยบอกเขาว่าคงไม่ต้องไปแล้วแหละอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว อาการเกร็งแบบว่ามันที่ว่ามันบีบรัดตรงหัวใจตรงกลางหน้าอกอะไรมันเริ่มดีขึ้นเนาะอะไรเงี้ย มันเริ่มดีขึ้น ก็นะคะ ก็เลยปรากฏว่ารอดมาได้นะแต่ ก็นะคะ ต้องระวังนะคะมันต้องระวังเพราะ โรคแบบนี้มันยังไงอะมันสามารถ ปุ๊บปั๊บนะได้ทุกขณะเราก็ไม่รู้นะเพื่อนๆต้องระวังเวลา เริ่มมีอาการแบบนี้มายาก็คือ ทำไงอะพอแบบมีอาการแน่นหน้าอกสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเวลามันเริ่มจะมีอาการ ยาหม่อง <laughs> ยาหม่องยาหอมอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า ทำยังไงให้แบบให้มันผ่อนคลายให้มันแบบว่า ไม่รู้อะที่ว่ามันสามารถที่จะช่วยได้นะ แก้ขัดไปก่อนที่จะนะไปถึงหมอไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอทุกๆครั้งนะเพราะบางทีมันแบบสักประมาณพักหนึ่งอ่ะมันเริ่มจะดีขึ้นเราก็ไม่ได้ไปหาหมอประมาณนั้นนะเพื่อน ก็นะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มายาโผล่ผุบหายหายนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนเพราะ ปกติคือบอกตรงไม่ได้อยากที่แบบ จะเปิดเผยหรือว่าจะบอกนะ ก็ อย่างน้อยนะคะ แฟนคลับที่รู้ที่ทราบแล้วก็คือเขาก็จะได้แบบโอเคมายาที่หายไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทิ้งช่องหรือไม่อยากทำแล้วนะคะแต่มันมีเหตุผลจำเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน ก็เดี๋ยว คลิปหน้า มาเจอกับมายาใหม่นะคะ ก็มายาก็จะทำคลิปเรื่อยๆค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>